ทำไม ฉันแค่ค้าแป้งมันจะเอามาทำราดหน้าทำไมฉันถึงโดนอะไรอย่างงี้ แม่งเอ้ยนอนอยู่ในคุกนอนกับแป้งมัน เฮ้ย อันนี้แค่พิจารณาคดีเว้ย มึง ต้องไปทำงานในฟาร์มโอ้ผมต้องไปทำงานในฟาร์มเหรอทำไมอ่ะ ที่นี่อลุ่มอล่วยมึงไปทำงานในฟาร์มเฉยๆแต่มึงก็ถือว่าต้องโทษ โอเคก็ได้เซาซีจัง โอ้แม่งเอ้ยทำไมกูต้องมาทำงานหามรุ่งหามค่ำอยู่ที่ฟาร์มโง่ๆด้วยว่าแม่งกูแค่จะมาค้าแป้งเนี่ยสัตว์จับกูได้อีกเหี้ย มันก็แค่แป้งสาลีไอ้เหี้ยไม่เข้าใจเหรอทำไมต้องจับกูมาด้วยวะ ถ้ากูกลับไปประเทศกูได้นะความผิดนี้แม่งยังไม่เกิดขึ้นหรอกไอ้เหี้ย โอ้ยมึงพูดอะไรอ่ะ เปล่าครับพี่ผมขอโทษครับ มึงอ่ะถึงกลับไปประเทศไปมึงก็ได้แค่นี้เหรอวะ มึงทำเหี้ยอะไรไม่ได้หรอกความผิดของมึงยังไงมึงก็ต้องได้รับโทษไม่เข้าใจเหรอ เดี๋ยว ถ้ามึงกลับไปประเทศมึงก็ต้องมาย้อนกลับมาประเทศกูนะไอ้เหี้ย แม่งทำผิดแล้วยังมากวนส้นตีนอีก แต่เด้ มาพูดอย่างนี้กับกูได้ เดี๋ยวมึงดูไว้ ประเทศกาลาลันโดแม่งจะต้องเชิดชูกูเป็นวีรบุรุษครับแป้ง แม่งจะเอาเหรียญมาฟาดหน้ามึงเด็กเว้น
อาจารย์ครับอาจารย์ครับ รูปปั้นท่านผู้นี้เป็นใครอะครับเขามีวีรกรรมอะไรบ้างอะครับ
ถามได้ดีไอ้หลานชาย นี่คือ คุณท่านธรรมโนท เป็นรมต.การเกษตรในยุคของท่านพลเอกประยุทธ์จุดโอเจียงเอ้ยประหยัดจัดโอเลี้ยง ท่านมีวีรกรรมหลายอย่าง คือ ท่านเนี่ย เป็นคนธรรมะธรรมโมเข้าวัดเข้าวา ไม่สนใครจะสอนสั่งเอ้ยไม่ใช่เขาทำให้บ้านเมืองสงบสุขร่มเย็นเขาว่าอย่างนั้นนะแล้วทหารนี่มาจากไหนเนี่ย โอ้
โอเคครับอาจารย์อธิบายต่อได้เลยครับ
แม่งกูแค่พูดด่านิดด่าหน่อยแม่งเอาทหารเข้ามารวบกูเวน
โอเคครับต่อเลยครับต่อเลยครับ
เอาง่ายคือแม่งค้าแป้งแล้วแม่งก็ได้เป็นวีรบุรุษเนี่ยไอ้หน้าฮิปจริงๆเลยแม่ง วีรกรรมมันโดนหลายอย่างอ่ะลูก อย่าไปนับถือเฮียนี่เลย